สวัสดีค่ะ วันนี้วายวายพามาเก็บผักนะคะ วายวายจะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆส่งท้ายปีเก่า เราจะกินผักนะคะ เราไม่ทานเนื้อนะคะ ผักเรามีมากมายเรา เลือกที่จะทานอะไรก็ได้นะคะ เพื่อสุขภาพเนาะ แต่อย่างน้อยก็ควรจะมีโปรตีนบ้างก็ดีนะคะ อย่าเอาแบบอย่างไวๆนะคะ ไวๆ ชอบแบบนี้ค่ะชอบบ้านๆเนาะเราอยู่บ้านนอกบ้านนา ไม่ว่าจะได้รับอาหารจากเนื้อสัตว์เสมอไปนะคะ การปลูกผักก็เป็นการช่วยให้เรา ได้อาหารดีๆมีประโยชน์อีก แบบหนึ่งนะคะ กรอบมากเลยค่ะกรอบมากเลย เด็ดเปาะๆเลยนะคะ ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะก็จะมีเสียงตามสายสอดแทรกมานะคะ เพราะว่าเขาจะจับของขวัญเนาะของขวัญคืนนี้นะคะก็เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็จะรำคาญเสียงหน่อยนะคะ ตามรอยไปเก็บผักดีกว่า ไว้ก็จะไม่เอาเยอะหรอกค่ะเอาพอ เอาสักประมาณกำใหญ่ๆนึงนะคะ ว่าเราไปต้มแล้วก็ มันก็จะยุบตัวลงนะคะ เก็บผักกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ให้ฟังเสียงดังเปาะเปาะนะคะก็กรอบนะคะ กรอบมากเลยเราใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์นะคะ ก็จะมีการ แมลงไหมอันนี้ดูสังเกตที่ใบนะคะว่า ใบของเราไม่ได้สวยเลิศเลอนะคะมันจะมี แมลงเจาะอยู่นะคะก็ปลอดภัยในการรับทานนะคะ เก็บสักประมาณนี้นะคะ พอกำมือใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็เอาไว้ทานสำหรับครั้งเดียวมื้อเดียวนะคะ เพราะว่า เอาไปไว้เยอะๆแล้ว เราไม่ได้ความสดจากผักนะคะ ถ้าเหลือนะคะ พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเอาหอม เดี๋ยวเราไปเก็บต้นหอมสักประมาณสองต้นนะคะ เอาไปไว้จิ้มน้ำพริกเหมือนกันนะคะ ไว้ไม่ได้ทำอะไร เนี่ย เราจะเอาสองกอนะคะ ดึงขึ้นมาเลย สดๆจากสวนนะคะเพื่อนๆ ของบ้านเราปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย โชคดีปีเก่านะคะ ยินดีต้อนรับปีใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ